สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอคู่มือนะครับ การใช้ตู้ควบคุมการผสมปุ๋ยนะครับ เป็นตู้ควบคุมการจ่ายปุ๋ยและจ่ายกรดเบสนะครับ รองรับการเชื่อมต่อออนไลน์ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ตัวรุ่นนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์เป็นรูปแบบ Modbus นะครับ มีการเชื่อมต่อในลักษณะพ่วงกันนะครับ สังเกตดูนะครับ จะพ่วงกันแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือกรณีที่เราใช้นะครับ การผสมปุ๋ยมีการ ใช้สายเซ็นเซอร์ที่มันต้องยาวมากนะครับ มันจะทำให้เราต้องมาตัดต่อสายเซ็นเซอร์ และเมื่อเราตัดต่อเรียบร้อยแล้ว มันจะทำให้สัญญาณมีความผิดพลาดนะครับ มีสัญญาณเพี้ยนได้นะครับนะครับ ตัว EC ก็เหมือนกันนะครับนะครับผมเป็น Modbus นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Modbus นะครับ สามารถเดินสายจากตัวตู้ได้นะครับ ไกลนะครับ ใช้การต่อแบบพ่วงกันเลยนะครับ เป็นตัว U นะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูการต่อในตัวตู้นะครับ ที่ตู้นะครับก็ ด้านหน้านะครับจะเป็นปั๊ม dosing นะครับ ก็จะเป็น peristaltic ปั๊มนะครับ เป็นการจ่ายนะครับโดสสารเป็นหยดนะครับ ก็จะมีปั๊ม A นะครับ ปั๊ม B นะครับ ปั๊มเติมกรดนะครับ แล้วก็ปั๊มเติมเบสวิธีเช็คว่ามันดูดเข้าทางไหนก็ให้ดูจากลูกปืนที่วิ่งนะครับ เราเหลือเอานิ้ว test นะครับ มันก็จะดูดด้านนั้นนะครับ อีกด้านหนึ่งจะออกนะครับไปในตู้นะครับ ก็จะมีนะครับบอกไว้นะครับว่าต่อลักษณะไหนบ้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงนะครับ 12 โวลต์นะครับ RS485 นะคือ Modbus นี่นั่นเองนะครับ ปุ๋ย A ปุ๋ย B กรดเบสนะครับ แล้วก็ปั๊มผสมนะครับ ก็จะเป็นซ้ายบวกขวาลบนะครับ ก็คือ terminal ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวมอเตอร์ผมต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สัญญาณต่างๆ ยกเว้นเดี๋ยวผมจะทอดตัวนี้นะครับ สังเกตว่าจะเว้น1คู่นะครับ ตามด้วยสีน้ำตาลและสีดำนะครับ เป็นปั๊มสำหรับกวนปุ๋ยในถังนะครับ ก็คือปั๊มชุดนี้นะครับ นะครับผม ส่วนชุดไฟเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็น terminal หรือ connector นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะมีเพจบอกไว้ลักษณะนี้นะครับ ผมก็จะเป็น line นะครับ neutral นะครับ แล้วก็ไฟบวก 12 โวลต์ ไฟลบ 12 โวลต์ A และ B นะครับ ทีนี้เราก็จ่ายไฟเข้าไปนะครับ คู่นี้นะครับ ส่วนสายเราก็ใช้สายไมโครหรือสายอ่อนนะครับ ติดกับตัวปั๊มดูดปุ๋ยได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ลากสายเข้าไปในถังนะครับ ต่อมาก็ชุดสุดท้ายก็จะเป็นสายเซ็นเซอร์นะครับ สายเซ็นเซอร์ก็จะเป็นบวก 12 ลบ 12 แล้วก็ A และ B นะครับ วิธีการต่อนะครับ ก็ต่อมา4สายเลยครับนะครับ จากนั้นมาเข้าที่เซ็นเซอร์นะครับ ที่ตู้เซ็นเซอร์ก็จะมีเขียนไว้นะครับ บวก 12 A ลบ 12 แล้วก็ B นะครับเราก็ต่อพ่วงกันได้เลยนะครับ จากเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ มาที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ต่อแบบเดียวกันเลยนะครับ สังเกตดูสายนะครับ จะสามารถต่อพ่วงได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ผมจากเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เข้าที่ตู้นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ 2 ตัวใช้สาย4เส้นชุดเดียวกันเลยนะครับ ก็โดยรวมการต่อใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาดูการตั้งค่าในโหมด ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีการตั้งค่านะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ กดปุ่ม Enter ค้างไว้นะครับ ปุ่มจะเป็นปุ่มออก ปุ่มบน ปุ่มล่าง ปุ่ม Enter นะครับ เมนูแรกนะครับ เป็นการตั้งค่า EC ที่ต่ำนะครับ EC ต่ำก็คือถ้ามันต่ำกว่า 5 ไมโครซีเมนส์นะครับ ก็จะทำงานนะครับ และจะหยุดเมื่อถึง 7 ไมโครซีเมนส์นะครับ ในที่นี้จะมีหน่วยเป็นไมโครซีเมนส์นะครับกรณีเราใช้ปุ๋ย 0.9 เราก็ตั้งไป 900 นะครับ วิธีตั้งก็กด Enter นะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ แล้วกดพอเราจะเซฟนะครับ พอต้องการจะเซฟนะครับ ให้กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ค่า low นะครับ ก็กดไปนะครับ ค่า high นะครับ แบบนี้นะครับ ถัดมาเมนูที่ 3 เป็นเมนูการตั้งค่า pH low นะครับ ก็การตั้งค่าเหมือนกันนะครับ การทำงานก็จะคล้ายกับตัว EC นะครับ จะสั่งเติมเบสนะครับ เมื่อมันน้อยกว่าค่า low นะครับ และจะเติม กรดนะครับ เมื่อมากกว่าค่า high นะครับ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็น low 6.2 นะครับ ค่า high เป็น 7.1 นะครับ pH low และ pH high นะครับ ถ้ามากกว่า 7.1 มันก็จะเติมกรด ถ้าน้อยกว่า 6.2 ก็จะเติมเบสนะครับ ถัดมาเมนูที่ 5 เป็นเมนู set delay นะครับ delay ในที่นี้คือ เมื่อเครื่อง เมื่อมีการ active นะครับ ไม่ว่าจะเป็น EC หรือ pH นะครับ เช่นถ้า EC น้อยกว่านะครับ มันจะหน่วงเวลา 3 วินาทีนะครับ จากนั้นจึงทำงานนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ตั้งไว้ 3 วินาทีนะครับ ถัดไปเป็นเซตเวลาของปุ๋ย A นะครับ และก็เวลาปุ๋ย B นะครับ 6 กับ 7 นะครับ เป็นปุ๋ย A และปุ๋ย B ข้อดีของตัวนี้ก็คือเราสามารถตั้งให้เวลาในการจ่ายปุ๋ยนะครับ ระหว่าง A และ B ไม่เท่ากันได้ด้วยนะครับ นะครับ A เซตไว้ 5 วินะครับ B เซตไว้ 5 วินะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปลูกพืชชนิดไหนอย่างตัวอย่างเมลอนกรณีเราต้องการเปลี่ยนค่าให้เป็น ให้ A น้อย B มากอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ตั้งวินาทีเอาได้เลยครับ ถัดมาก็เป็นกรดและเบสนะครับ ก็ลูกเล่นเหมือนกันนะครับ ก็คือเราสามารถตั้งเวลาของตัว ปั๊มนะครับ อิสระได้เลยนะครับ ว่าต้องการเติมกี่วิหลังจากมันทำงานนะครับ จากนั้นมันจะสลับกับการทำงานเติมเวลาของการผสมนะครับ เช่นเราตั้ง A กับ B ไว้ที่ 5 วินะครับ เมื่อค่า EC นะครับมันน้อยนะครับ มันจะเติม A และ B นะครับ ทั้ง 2 ตัว 5 วิเลยเพราะเราตั้งไว้ 5 วิ พอเติมครบ 5 วิแล้วมันก็จะทำการ ปั๊มผสมนะครับ time mix ตรงนี้นะครับ 5 วิ ผสมอีก 5 วินะครับ จากนั้นก็สลับไปเติม A B อีก 5 วิเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ วนอยู่แบบนี้ เมนูที่ 11 เป็นเมนู manual ในการเปิด output ผ่านปุ่มนะครับพุทนะครับ แล้วกดตกลงนะครับ มันก็จะบอกว่าช่องที่ 1 on off นะครับ กด enter อีกครั้งหนึ่งมันก็จะ on นะครับ มีช่องที่2นะครับ แบบนี้ ช่องที่3นะครับ แบบนี้นะครับ กดบนล่างเพื่อเปลี่ยนช่องนะครับ ช่องที่4นะครับ ช่องที่5จะไม่มีนะครับ ช่องที่6นะครับ เป็นปั๊มตรงนี้นะครับ นะครับผม ถ้ามีอุปกรณ์ 12 โวลต์สามารถมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เพราะว่าช่องที่ 5 ก็คือช่องนี้นะครับ ช่องที่ 6 คือปั๊ม ช่อง 7 ช่อง 8 นะครับ จะเหลือ 3 ช่องนะครับ ในโปรแกรมจะไม่มีการใช้งาน แต่ในที่นี้สามารถเอามาต่อเพื่อสั่งเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ ทั้งหมดก็จะมี 11 เมนูประมาณนี้นะครับ นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักก็จะกระพริบบอกนะครับ ตอนนี้จะเป็น manual อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งให้เป็น auto นะครับ อันนี้ตัว manual และ auto นี้ต้องตั้งผ่านแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็น auto นะครับ พอเป็น auto หน้าจอจะกระพริบหลายแบบนะครับ อันนี้ก็จะกระพริบบอกว่า อุณหภูมิในน้ำนะครับ 34 องศานะครับ EC ที่ตั้งไว้คือ 10 ถึง 22 นะครับ pH ที่ตั้งไว้ 6.2 ถึง 7.1 นะครับ ค่าที่วัดได้จริงนะครับ อันนี้คือค่าที่วัดได้จริง นะครับผม อันนี้คืออุณหภูมิน้ำนะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะทำปั๊ม AB นะครับ และกดเบสนะครับ เพราะว่าค่าที่อ่านได้มันน้อยหรือมากก็ทำตามเงื่อนไขนะครับ จากนั้นพอมันทำตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะสลับมาเป็นปั๊มตรงนี้มิกนะครับ มันก็สลับกลับไปกลับมาตามที่เราตั้งเวลาไว้นะครับ เวลาตรงนี้จะมีผิดเพี้ยนบ้างนะครับ เพราะว่าเซนเซอร์เป็นประเภท Modbus นะครับ จะมีการอ่านค่าค่อนข้างนานนะครับ ตอนมันรอการตอบกลับนะครับ จะมีการอ่านค่าค่อนข้างนานนะครับ จะเป็น manual นะครับ ตัวเวลาอาจจะมีหน่วงบ้างนะครับ ก็คือเวลาสมมุติเราตั้งไว้ 5 วิอาจจะเกินมาบ้างนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเซ็นเซอร์เป็นประเภท Modbus นะครับ ตอนที่ช่วงเวลาที่อ่านค่าจะมีการรอการตอบกลับจากเซ็นเซอร์นะครับทำให้เวลามีความผิดพลาดนะครับ ก็คือเมนูตรงนี้จะตั้ง การตั้งค่าจะตั้งที่ตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีการตั้งผ่านแอปนะครับ ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอแอปกันบ้างนะครับ ที่หน้าจอแอปนะครับ ก็จะมีสถานะของ Wi-Fi นะครับ แล้วก็สถานะความแรง Wi-Fi ตัว EC นะครับเป็นเกจนะครับ แล้วก็ pH นะครับ ตัวนี้ปุ่มเพื่อบอกว่า manual หรือ auto นะครับ พอเรากดบน auto นะครับ เราก็จะไม่สามารถกดปุ่มอื่นได้เลยนะครับ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แบบนี้นะครับ เติมกดเติม AB นะครับ กดเติมแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมปั๊มตรงนี้นะครับนะครับ แบบนี้นะครับ ปั๊มผสม เป็น manual ไว้ก่อนนะครับ นะครับ กรณีเป็น manual เราก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือสั่งผ่านแอปได้เลยนะครับ อันนี้คือการสั่งแบบ manual นะครับ แล้วก็มี water temp ตรงนี้เป็นน้ำอุณหภูมิในน้ำก็จะเป็นกราฟนะครับ ส่วนด้านบนจะมีแท็บตรงนี้นะครับ ให้เรากดการตั้งค่า จะบอกการตั้งค่าที่เราตั้งไว้ในตัวเครื่องนะครับ ตั้ง EC ต่ำที่ 10 นะครับ EC สูงที่ 22 นะครับ pH ตั้งไว้ที่ 6 นะครับ pH high เป็น 6 7.1 นะครับ เวลา delay นะครับ 3 วินะครับ เวลาในการเติมปุ๋ย A และ B เป็น 5 วินะครับ เวลาในการเติมกรดและเบสเป็นอย่างละ 2 วิ แล้วก็ เวลาในการผสมนะครับในการปั้นนะครับกวน 5 วินะครับ แบบนี้นะครับ ตัวการตั้งค่านี่จะดูได้อย่างเดียวนะครับ จะพยายามให้ตั้งผ่านตัวเครื่องแทนนะครับ เพราะว่าต้องการเราต้องป้องกันปัญหากรณี มีการตั้งค่าผิดพลาดหรือเซิร์ฟเวอร์เรามีปัญหานะครับ อาจจะทำให้มันเติมกรดและเบสอัตโนมัติ หรือมันมีการรวนเกิดขึ้น จะทำให้ผักนะครับเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้แอปและการใช้งานนะครับ ต่อมาเป็นการเซตตั้งค่านะครับ ตั้งค่าแอป การสมัครสมาชิกและโคลนแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก Link หนึ่งนะครับ การตั้งค่าแอปนะครับ หรือการจะเซต Wi-Fi ใหม่นะครับ อันดับแรกพอเราสมัครสมาชิกผ่านแอปล็อกอินแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดที่รูปนี้ เราก็โคลนนะครับโคลนแอปตัวนี้นะครับให้เรียบร้อย เมื่อโคลนแอปเรียบร้อยแล้วกดที่รูปเฟืองนี้นะครับ เราก็ก๊อปโทเค็นตรงนี้ไว้นะครับ ให้ Copy ตรงนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับก๊อปไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ พอเราสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้ว มีแอปแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้กดรูปเฟืองเพื่อไป Copy Token นะครับ ทีนี้ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเมื่อยังไม่มีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ยังไม่เคยเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะครับ มันจะเข้าโหมด Setup Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ ส่วนกรณีเรา setup ไปแล้วนะครับ แล้วเราลืม และหรือเรา setup ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนค่าใหม่นะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้หนึ่งปุ่มนะครับ ให้เรากดค้างไว้นะครับ จนตัวหน้าจอมันจะเปลี่ยนนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนไปเข้าโหมด Set Wi-Fi แล้วเครื่องจะ restart นะครับ ประมาณ 5 วินะครับ Reset Config Wi-Fi มันจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ให้เรารอนะครับ มันก็จะเข้าหน้าจอหลักนะครับ เริ่มต้นเปิดเครื่องใหม่นะครับWi-Fi ถูก reset แล้วมันก็จะสแกนหานะครับ ไฟดวงนี้จะกระพริบช้าๆนะครับ เมื่อมันเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ มันจะกระพริบทีๆนะครับ แบบนี้นะครับ กระพริบทีแล้วนะครับ จากนั้นเรารอสักครู่นะครับ เราก็มาที่มือถือเรานะครับ ค้นหา Wi-Fi ของตัวเครื่องนะครับ นะครับแบบนี้นะครับ พอขึ้นมาแล้วเราก็เชื่อมต่อไปที่ตัวนี้นะครับ ชื่อของตู้มันนะครับ Fertilizer Control นะครับ จากนั้นรอนะครับ มันจะเข้าหน้า Setup อัตโนมัติแบบนี้นะครับ กดเมนูบนนะครับ Config นะครับ หลุดบ้างก็รอมันหน่อยนะครับ ครับเข้ามาแล้วครับ ก็กด config เลยครับ ข้างบนนี้ให้ใส่เป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราจะเชื่อมต่อนะครับในที่นี้ ผมก็ใส่ของผมไป Wi-Fi ที่บ้านผมนะครับ ถ้าใส่ผิดเราต้องมาลืมแล้วก็เริ่มใหม่กันเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะจำไว้นะครับ ส่วนโทเค็นตรงนี้นะครับ ก็ที่เราไปก๊อปมาจากแอปเมื่อกี้นะครับ มาวางไปเลยนะครับ วางไปเลยจากนั้น ก็ใส่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้ผมจะมีคลิปละเอียดละเอียดให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นอยู่ใต้วิดีโอนะครับ เป็นคลิปการสมัครสมาชิก นะครับ พอเป็น8181นะครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยกด save ได้เลยครับ จากนั้นรอนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ config Wi-Fi นะครับ save config เรียบร้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะครับ เมื่อตัวเครื่องเปิดมาใหม่นะครับ มัน config Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าโหมดที่เราเคยตั้งไว้ล่าสุดนะครับสังเกตว่ามันจะทำงานแล้วนะครับ กลับมาที่แอปนะครับ กดรูป play ตรงนี้นะครับ ถ้าไฟสีขาวนะครับ กระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่าทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าแอปโดยรวมก็แบบนี้นะครับ นะครับผมก็ทำงานปกตินะครับ การตั้งค่ามันก็โชว์ไว้นะครับ นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ test เซนเซอร์นะครับผมจะให้ดูนะครับ อันนี้ EC นะครับ จะเป็นหน่วยไมโครซีเมนต์อันนี้ผมจะลองจุ่มน้ำนะครับ ตัวขั้วมันจะเป็นเกลียว4หุ่นนะครับ ถ้า pH น่าจะเป็น6หุ่นนะครับ เมื่อจุ่มน้ำแล้วนะครับ สังเกตว่ามันขึ้นมา 480 กว่านะครับ ในที่นี้ก็หมายความว่ามันมีค่า EC คือ 0.4 มิลลิซีเมนต์หรือ 482 ไมโครซีเมนต์นั่นเองนะครับ ส่วน pH ผมไม่ได้ถอดหัวออกนะครับ ก็การทำงานก็จะคล้ายๆกันนะครับ นะครับ ตัว pH ก็จะมี temp นะครับ ติดมาด้วยเป็น temp วัดในน้ำนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็น temp ที่ตรง pH นะครับ ตัวนี้นะครับ สำหรับใส่วัดในน้ำนะครับ เป็น water temp นะครับ นะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเซนเซอร์ Modbus นะครับ ตัว อันนี้ก็จะเอาออกก็จะค่า EC ก็จะหายไปนะครับ แบบนี้นะครับ โดยรวมก็ นะครับ ประมาณนี้นะครับไม่สงสัยตรงไหนหรือไม่เข้าใจนะครับ โทรถามหรือทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ